ได้กราบครูบาอาจารย์ที่มาในงาน ได้ฟังธรรมด้วยลูกๆ คุ้มค่าที่ไปนะ ไม่ใช่ไม่คุ้ม คุ้มเลย ลูกชีกอบกุลก็มีหมู่มีคณะ ไม่ลูกชีกอบกุลหน้าบานยังกระด้งแหม <laughs> มันไปเจอหมู่เจอคณะเจอบ้านตัวเอง บ้านของเราก็คือวัดป่าบ้านตาด เราเคยอยู่ที่นั่น แม่ไปก็เหมือนกัน วันนี้ เราได้ไปกราบหลวงปู่เชอรี่ด้วย พาลูกๆไปกราบองค์ท่านด้วย ท่านอายุ90เท่าไหร่ฮะ กับคุณ ฮะ อ๋อ 91เห็นไหม ท่านน่ะ ท่านไปนะท่านสอนพวกเราทุกคนที่ไป ใครไปพูดเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะนี่ไม่ได้ ท่านจะไม่ให้พูด ไม่ให้พูดเลย แม้ตั้งแต่เวลาแม่นำขบวนลูกๆ พาลูกๆเข้าไปกราบ แม่นั่งถูกต้อง เหมือนลูก เหมือนแม่สอนลูกๆ เวลากราบไป กราบพระเถระเราเหมือนแม่นั่งอย่างเงี้ย เราจะนั่งด้านซ้ายตลอด เราไม่ไปนั่งด้านขวา พาลูกๆไปกราบ แล้วคราวนี้พวกผู้ชายน่ะเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรม เขาก็กวักมือให้เราไปนั่ง นั่น ทางด้านอีกท่านหนึ่ง แม่ก็ไม่พาลูกไป พวกนั้นจะมาสอนนะ หลวงปู่ท่านจะชี้ใส่ อุบาสกคนนั้นนะว่าอย่าไปสอนนะ ไม่ต้องสอน แล้วท่านก็ไม่ให้พูดมาก เรารีบกราบรีบถวายปัจจัยได้เท่าไหร่นะลูก ถวายปัจจัยหลวงปู่
1,800 1,800เจ้าค่ะ ท่านไม่เอานี่ท่านบอกว่าให้ไปถวายข้างนอกท่านไม่เอา
เนี่ยไป
แต่ว่าก็วางไว้เหมือนเดิม
เอาวางไว้นั่นแหละ
บอกว่าท่านไม่ได้ใช้อะไรเอาไปให้หลวงพ่อที่สร้างเสนาสนะนู่นว่างั้น
เห็นไหมท่านพระเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านเป็นพระต่างชาติต่างภาษา บินข้ามน้ำข้ามทะเลมา มาเป็นพระอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด สุดยอดไหมล่ะ ท่านไม่เคยไปไหนเลย หลวงปู่ปัญญา นาคซ้ายนาคขวากับหลวงปู่ปัญญาปัญญาวัตโธ นะ เห็นไหม เราฟังสิ ปฏิบัติแล้วมันได้ผลได้ประโยชน์สูงสุด น่าเคารพศรัทธาเลื่อมใสท่านทำอะไร เมื่อก่อนนะโอ้ไม่ใช่ธรรมดาเด้ลูก ท่านจะถือถุงขยะเก็บตลอดที่ท่านยังไปได้มาได้อยู่ ท่านไม่ได้อยู่นิ่งเฉย ทำข้อวัดจิตวัดไม่มีขัดตกบกพร่อง นะ นี่คือเราไปวัดป่าตาดเราได้ปัจจัยถวายร่วมในกองกฐิน 56,000 ใช่ไหมลูก 56,000 บาท ไปนาคำน้อยเท่าไหร่ลูก นาคำน้อยเท่าไหร่แม่พรมาตอบแม่
ได้มาเจ้าค่ะ 10,540 บาทเจ้าค่ะ
10,500
40 บาทเจ้าค่ะ
เท่าไหร่นะ
40เจ้าค่ะ
40 10,540 บาท นั่นคือเราโอนไปร่วมกฐินหลวงพ่ออินทวาย วัดป่านาคำน้อยทอดพรุ่งนี้ นะ วันที่12แล้วเราก็โอนไปที่ ถ้ำเต่า หลวงพ่อบุญมี ถ้ำเต่า เท่าไหร่ลูก
3,000เจ้าค่ะ
3,000 บาท แล้วเราก็จะไปที่ เห็นว่าอาจารย์ ปิ๋วก็จะ ทอดกฐินใช่ไหม เห็นว่านี่นะ เราก็ไปตรงนั้นตรงนี้หลายที่อยู่ลูกเที่ยวนี้เราได้ทำ หลายอย่างไปได้ทุกที่ เราไม่ได้เก็บ เราทำประโยชน์ได้ทั่วไปหมดเลย นี่คือ การเป็นนักปฏิบัติธรรมนักภาวนาที่ถูกต้องตามธรรมตามวินัยก็คือพวกเรา แม่ไม่เคยพาลูกหึงหวง พาไปทำทุกที่แต่ว่าหึงว่าหวงไม่มี การให้การทำบุญให้ทานเป็นกุศลสำหรับตัวเองเสมอ เราไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรแต่เราส่งไปได้ทุกวันนี้มันง่าย ในการทำบุญให้ทานลูก แล้วคราวนี้ เราให้ลูกสองคนไปช่วยงาน ฌาปนกิจ พระมรณภาพท่านพระผู้เฒ่ามรณภาพ เขาไปทำหน้าที่ พิจารณาปรงธรรมสังเวช นะคือน้อมเข้ามาทุกคนก็น้ำตาร่วงตาไหล นั่นคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด <coughs> เราไปดูของจริง แล้วเราก็น้อมเข้ามาหาตัวเอง ตรงนี้แหละมันเป็นธรรมถ้าเราเห็นตัวเองเป็นแบบนั้นด้วยปัญญา เราจะ ถอนอุปทานในกายได้ แต่มันต้องละเอียดนะลูกพิจารณาไปเรื่อยไปเรื่อยอย่าวางจะปล่อย สิ่งที่เราเห็นตั้งแต่แข็งทื่อ อยู่ในโรงศพ หาประโยชน์ไม่ได้ หลังจากนั้น เราก็มาพิจารณาขณะที่ อยู่ในเตาเผา เนี่ยเขาเรียกว่าเมนนั่นแหละเมนเปิด เมนเปิดนี้จะให้พวกเราได้เห็นชัดเจนด้วยตาเนื้อ เราก็ดูเขานี้นะนั่นคือเรากำลังดูตัวเอง ที่แม่สอนลูกๆอ่ะ นี่แหละ ลูกทุกคนจะต้องตาย ตายแบบนั้นแหละแบบที่เราเป็นดูกำลังดูอยู่นั้นคือดูตัวเองทั้งหมด น้อมมาใส่เรา เราจะได้ ปัญญา เราจะเห็นกายของเราตามความเป็นจริง ขนาดที่หาประโยชน์ไม่ได้แข็งทื่อเสร็จแล้วถ้าเราไม่เอาไม่แค่ไว้ มันก็จะเน่าเฟะภายใน48ชั่วโมงคือ2วันกับ2คืน เนี่ยหลังจากนั้นก็ถูกเอาเข้าเตาเผา ถูกไฟเผา หลังจากที่เผาเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็ดู เหลือแต่ขี้เถ้า กลายมาเป็นธาตุดิน เราหาสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันไม่มี น้อมคือนี่แหละคือตัวเรา ทำไมเราจะต้องไปยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวเป็นตนของเราขณะนี้เรากำลังพิจารณาอยู่ ตั้งแต่เริ่ม หามเข้ามา เริ่มเผา นั่นเห็นหมดครบหมดเลย แล้วมันมีไหมล่ะไม่มี มีแต่ความว่างเปล่า หาสัตว์หาตนบุคคลเราเขาไม่มีเลย แล้วเราเอาอะไร เราอะไรที่เราหึงหวงแม้แต่สมบัติเข้าของเงินทอง เราก็เอาไปด้วยไม่ได้ร่างกายเรายังเอาไปไม่ได้ธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะ เลยไม่มี เมื่อเราไม่มีรวมลงไม่หาสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีแล้วสมบัติภายนอกที่เราตะเกียกตะกายหามาเท่าไหร่ไม่พอหาอะไรมาเท่าไหร่ไม่พอดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วเป็นไง ฮะ มันเป็นยังไงคราวนี้นะดูให้เห็น ปัญญาพิจารณาเข้าไป สุดท้าย มันเลยไม่มีอะไร ที่เราดิ้นแทบล้มแทบตายยึดมั่นถือมั่นหึงหวงในกายเพราะฉะนั้นของภายนอกคือสมบัติข้าวของมันทองมันก็ทิ้งอยู่อย่างนั้นแหละ มีที่ดินมันก็อยู่อย่างนั้นแหละมีบ้านมันก็อยู่อย่างนั้นแหละมีสมบัติข้าวของเงินทองอย่างอื่นมากมายมันก็ทิ้งอยู่อย่างนั้นแหละ มันไม่ทิ้งยังไงตั้งแต่ร่างกายมันยังไม่ใช่ แล้วของภายนอกรวมทั้งหมดจะเป็นของเราได้อย่างไร เห็นไหมอ่ะอันที่เราดิ้นตะเกียกตะกายหึงหวง ตะหนีถี่เหนียว เราจะทำอะไรเราก็ หึงหวงอยู่นั่นนะ ดีไม่ดีถ้าเขาเราทำมากๆก็ไปตำหนิเขาแล้วไปตำหนิเขา ว่าเขาทำอะไรมันเกินหน้าเกินตา ทำเพื่อเอาหน้าเอาแต่ว่าเขาไปอีกแน่ มันไม่ใช่อย่างพวกเรานะ ไม่มีคำว่าเกินหน้าเกินตามีน้อยเราก็ทำน้อยด้วยความศรัทธาเป็นอย่างยิ่งมันเป็นกุศล <coughs> ถ้าเราไปไม่พ้นถ้าเรายังยึดมั่นถือมั่นยังติดอยู่ในภพในชาติอยู่ กุศลอันนี้แหละจะพาเราเป็นมนุษย์ได้เป็นคนได้เป็นเทวบุตรเทวดาอินพรหมได้ก็คือกุศลนี้เอง ไม่ใช่อกุศลอกุศลก็ลงอบายภูมิทั้งสี่หมดนั่นคืออกุศล ใครอยากได้อกุศลก็เอา เรานี่แหละเป็นคนทำเองรู้เองเห็นเองขึ้นมาทุกอย่างอยู่ที่เรา ทำเอาหมด ไม่มีใครไม่ทำให้เรา เราทำเอาทั้งนั้น นี่ พิจารณาให้ดี ปัญญาของเราจะเกิดขึ้นมา วันนี้เราไปทำกุศล เราไปมอง ปรุงธรรมสังเวชเรียบร้อยแม่พาลูกไปแล้วไปในงาน หลังจากนั้นก็พาไปทำ กุศลคือการพิจารณาสิ่งเหล่านี้มันเป็นกุศลทั้งหมดมันเป็นปัญญา นะ ปรุงธรรมสังเวชมันเป็นกุศลนะ ถ้าเราเห็นร่างกายทุกอย่างอย่างที่เราไปปรุงธรรมสังเวช เป็น ของจริงของแท้น้อมเข้ามาใส่ตัวเราของจริงคืออันนี้ไง ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาสุดท้ายว่างเปล่า ไม่มีเลย แล้วคราวนี้เราก็ไปคราวนี้ ไปสร้างบุญสร้างกุศลทอดกฐิน หลายวัดเราได้ทำ นั้น เขาเรียกว่าเราไปทำบุญด้วยอามิสทาน นะทอดกฐินผ้าป่าอะไรก็ตามเขาเรียกว่าอามิสทานเป็นกุศลที่เราทำเป็นสมบัติของเรา แต่ถ้าว่าเราไปพิจารณาความตาย ไปปรุงธรรมสังเวชในป่าช้าคือเห็นตัวเอง อันนี้การเป็นการปฏิบัติบูชา พระพุทธเจ้าของเราเพราะตัวเองกำลังพิจารณา ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นสิ่งที่สูงสุดกว่า เข้าใจไหม ถ้าเราเห็นแบบนี้ ปัญญาของเราก็จะไปโลดเลยทีเดียว นะเราจะปล่อยวางในร่างกายของเรานี้ได้ ถ้าเราไม่ได้เคยไปพิจารณาเราไม่เคยรู้ปรงธรรมสังเวชเรื่องของตัวเอง มันจะได้อะไรไหมอะ ไปงานศพเหมือนแม่เคยพูดนะแต่งตัวเปิดสกาดไปแล้วเขาเนี่ย ใส่ชุดดำใส่รองเท้าส้นสูง แต่งตัวนี่โห เครื่องประดับประดา <coughs> ไปอวดกันแล้วคราวนี้นะแล้วก็ไปคุยโม้สารพัดอย่าง เราร่ำรวยมีเงินมีทองเอา เครื่องประดับประดาคนไม่มีก็ไปเช่ามา เห็นไหมอะ นี่คือความโง่ความเขลา ไม่ใช่ความฉลาดความฉลาดคือพวกเราไปนี่แหละปองธรรมสังเวช แล้วไปน้อมพิจารณาเห็นตั้งแต่เริ่มแข็งทื่อ เอามาใส่ เมนเสร็จแล้วก็ ตั้งใจดูเผาตรงนั้นตรงนี้ เราเห็นไหมสุดท้าย ไอ้ที่เรายึดมั่นถือมั่นมันไม่มีเลยมีแต่ความว่างเปล่า ขี้เถ้า กับกระดูกนั่นกลายมาเป็นธาตุดิน สีของมัน เหมือน นกเหมือนปีกนกพิราบ มันน่าสลดสังเวชไหม ไอ้ที่เรายึดมั่นว่าอันนั้นอันนี้ผมขนเล็บฟันหนังสุดท้ายสวยหมดทั้งตัวมันเป็นยังไงข่าวนี้นี่คือชัดเจน นี่คือปัญญา พวกเราจะเกิดความสลดสังเวชเบื่อหน่ายตรงนี้แหละลูก เราจะได้อรรถได้ทำ เราจะเห็นของจริงเราจะเบื่อหน่ายในกายตนเราจะถอนอุปทานการยึดมั่นถือมั่นในกายได้คืออันนี้แหละ นะ วันนี้มีลูกคีที่ <coughs> อยู่บ้านตาดมากราบหลายคนก็มาเล่าเรื่องภาวนา ยังโง่ยังซื่อแต่มันก็ไปติดในสิ่งที่เขาเห็นที่จิตมันกำลัง ออกส่งออกนอกเป็นอันนั้นอันนี้นะเขาเรายังไปติดไปยึดถ้าเขาไม่เจอแม่นะ เขาจะไม่รู้ไม่มีใครสอนเขา เขาไม่เข้าใจถึงแม้เขาจะฟังขนาดไหนมันเหมือนแม่อธิบายไม่ได้ ถ้าแม่อธิบายแม่เอาของจริงออกมา ยังเปิดช่องทางให้เขาได้ นะรู้ไหม เพราะฉะนั้นแม่ถึงใช้คำว่าครูบาอาจารย์สำคัญที่สุดในการประพฤติปฏิบัติธรรม เราจะไปทำเอาเองเราจะฟังมาหมด 84,000 มาธรรมดา เราก็ไม่เข้าใจ เข้าใจไหม ฮะ ผู้ที่เพิ่นเดินทาง ผ่านไปแล้ว ผ่านเดินไปถึงจุดหมายแล้วเพิ่นอธิบายอะไรมันจะเห็นชัดเจนแจ่มแจ้ง เพราะทางเส้นนี้เห็นหมดแล้วมันเป็นหลุมเป็นร่องมันเป็นอันตรายมัน ตรงไหนเพิ่นเห็นหมดแล้วไง ไม่ได้สงสัยอะไรเนี่ยเห็นไหมเริ่มพิจารณาในร่างกายเจ้าของธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะมันรู้ หมดเลย มันไม่ได้สงสัยอะไร นี่การปฏิบัติธรรมถ้าเราพิจารณาสิ่งเหล่านี้ตามคำสอนของเรานั่นคือสติปัฏฐานสี่นั่นคืออริยสัจสี่ ไม่ใช่อย่างอื่นเลย เราเห็นไหมอ่ะ เราเห็นไหมธาตุสี่ มันเป็นอะไรแหละ ธาตุไฟ กับลมไปก่อน เราจะยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนมันเป็นของเที่ยงแท้ถาวรไม่มีเลย ไปแล้ว เหลือแต่น้ำ <coughs> กับดิน นี่แหละที่ถูกเอาไปเผา ถูกไฟเผา ทุกคนคือตัวเองนี่แหละลูกๆทุกคนฟังนี่คือตัวเรา พิจารณาให้เป็น เราไปงานใครก็ช่าง ใครตายก็ช่าง เราไป ปรุงธรรมสังเวช ไม่ใช่ไปแบบเราอยากได้บุญได้กุศลเราได้เผา ครูบาอาจารย์ไม่ใช่อย่างนั้น ไอ้ของจริงก็คือเราไปพิจารณาปรุงธรรมสังเวชตัวเอง ตรงนี้แหละเยี่ยมทุกคนนะ ไอ้ที่เราไปแล้วอ่ะเก็บมาพิจารณาไอ้คนที่ไปเห็นเนี่ยนั่นชัดเจนกว่าเพราะเราได้ดูตลอดทุกขั้นตอน จนกว่ากลายมาเป็น ธาตุดินคือเป็นขี้เถ้า เห็นแต่กระดูกไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานี่ในชัดเจนมันพิจารณามาเรื่อย นะ อันนี้เนี่ยแม่เนี่ยหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นเมื่อก่อน เห็นร่างกายตัวเอง เป็นของตายเน่าเฟะ อันนี้แม่เห็นด้วยปัญญาเห็น หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น เราเห็นหมดครบบริบูรณ์ทุกอย่าง ถ้างั้นแม่ก็จะเดินไปจนถึงจุดหมายปลายทางมาได้ นะ ถ้าเราขี้เกียจขี้ขานเอาลองดูสิลองลูกๆคิดดูสิ ถ้าเราหนีจากกายจากใจเหมือนพระพุทธเจ้าเราสอนเราจะได้อะไรไหม ไม่มีทางเตลิดเปิดเปิงจิตส่งออกนอกเห็นอันนั้นเห็นเทวบุตรเทวดาเห็นเปรตเห็นผีนั่นแล้วเท่านั้น กิเลสไม่ถลอกปกเปิก อันนั้นเป็นสิ่งที่เราเห็นของภายนอก เราเห็นกายกับใจเนี่ยมันเป็นของภายในคือเห็น ของตัวเองชัดเจนแจ่มแจ้งด้วยปัญญา นั่นงั้นเราจะถอนอุปทานการยึดมั่นถือมั่นในกายได้เหรอ เมื่อเราอันนี้วางอันนี้ที่เราเห็นเรียบร้อยแล้วเราวางกายเรียบร้อยเหลือก็เข้าสู่นามธรรมล้วนๆเลยค่ะเดียวเข้าสู่จิตล้วนๆเลย นั่นน่ะ นี่แหละเป็นเส้นทางที่เราจะพ้นทุกข์ได้อย่าไปใส่ใจว่าอุ้ยทำไมท่านร่ำท่านรวยวัดนั้นท่านมีทอดกฐินได้50 ล้าน60 ล้าน30 ล้าน40 ล้านอย่าไปใส่ใจในสิ่งเหล่านี้ เราใส่ใจในพิจารณา ปฏิบัติ บูชาพระพุทธเจ้าของเราคือกายกับใจสติปัฏฐานสี่อริยสัจสี่เราใส่ใจตรงนี้ เราไม่ได้ใส่ใจกับใครจะร่ำจะรวยวัดไหนจะร่ำจะรวยตรงไหนเราไม่ได้ใส่ใจตรงนั้น นะ แม่เป็นคนอย่างนี้แหละ ไม่เหมือนใครเราก็อยู่ตามอัตภาพของเรามีเท่าไหร่ก็กินไป เรากินครั้งเดียวเราไม่เคยอิ่มด้วย มีน้อยเราก็กินน้อย ไม่มีก็ไม่กิน ไม่มีก็กินน้ำเปล่าๆนี่แหละ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย พวกเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญาตั้งใจประพฤติปฏิบัติทุกคนอยากได้บุญ <coughs> ธรรมะของแม่ดังไปทั่วโลก ถึงแม้จะเป็นคน ได้ยินได้ฟังส่วนน้อยก็ตามที วันนี้ที่แม่ไปบรรทัดคนมันเล่าให้ฟังเยอะแยะ ฟังธรรมคุณแม่เนี่ยมีแต่คนมายกนิ้ว แม่ไม่ได้ยกย่องแม่เขาเป็นคนพูดแล้วเอามาเล่าให้ฟัง เอามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่ ใครมาก็มาพูดใครมาก็มาพูดให้ฟัง นะไป วัดป่าบรรทัดแต่ละครั้ง เราจะเจอคนเยอะ แล้วคนพูดมันจะเพิ่มมากขึ้น เขาไม่เคยฟังธรรมแม่เขาก็เคยได้ฟังแล้วเดี๋ยวนี้ มีเยอะแยะ คนที่ไม่เห็นด้วย คนที่เป็นผลลบก็มี เป็นผลบวกก็มี ฟังพระพุทธเจ้าของเราสิ ผลลบเยอะไหม เยอะ ผลบวกเยอะไหมเยอะ เทวบุตรเทวดาเพราะพระพุทธเจ้าของเราเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เยี่ยมไหมขนาดนั้นยังมีผลลบ พระพุทธเจ้าของเรายังมีคนตำหนิติเตียนอันนั้นอันนี้สารพัดอย่าง พระองค์ฟังไหมล่ะไม่ฟัง เพราะพระองค์รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้บริสุทธิ์ตรัสรู้แล้วพระอรหันต์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เนี่ยเราเดินตามพ่อ ก็ตามครู เดินตามคำสอนของพระองค์อย่างจดจ่อต่อเนื่อง เราไม่ขี้เกียจขี้ค้านสถานธรรมของเราเหมาะสมที่จะปฏิบัติสร้างเอามรรคผลนิพพานแน่นอน เดินไปตรงไหนนั่งอยู่ตรงไหนได้ทั้งนั้นครบบริบูรณ์เลย ไม่ใช่ว่าท่านเป็นพระท่านถึงจะทำได้ เป็นผู้ชายถึงจะทำได้ไม่ใช่ เราจะไปน้อยเนื้อต่ำใจ แม่ไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจในการเกิดมาเราสมมุติว่าเป็นหญิง เราสมมุติว่าเป็นแม่ชีแม่ขาวแม่ไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจ ฮะจิตเรารู้แล้วพระพุทธเจ้าสอนเราว่าจิตนี้มันไม่มีเพศไม่มีวัยเราก็ได้ยินได้ฟัง แล้วเรา มีสติมีปัญญาพิจารณาดูที่มันใช่ไหมใช่ที่ ตรงนี้แหละคุ้มค่าที่สุด ให้ลูกๆเดินโตไป อย่าไปห่วงหาอาทรในสมบัติเข้าของเงินทองทางโลก ตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้มันถอนให้ได้เมื่อมันถอนให้แล้วมันถอนได้ทั้งกายทั้งใจแล้ว มันจะห่วงหาอาทร กับบุญกับบาปไหมมันละได้หมดแล้ว วางได้ทั้งบุญ วางได้ทั้งบาปแต่ทำประโยชน์เห็นไหมทำประโยชน์ได้สูงสุดก็คือผู้ที่วางบาปได้วางบุญได้ทั้งหมดนี่แหละทำประโยชน์สูงสุดเพราะท่านไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นเพราะท่านรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริง เข้าใจไหม ถ้าไม่รู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงมันก็จะยึดเหล็กอันนั้นก็ของกูอันนี้ก็ของกูอันนั้นก็ของเราอันนี้ก็ของเขาอยู่อย่างนั้นแหละถ้าเรารู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงหมดแล้วมันก็จบเท่านั้นเอง แสนที่จะ ง่ายได้ แสนที่จะหาความทุกข์ไม่มีเลย เอามันจะตายตอนไหนท่านรู้ไม่มีอะไรตาย เพราะเราอยู่ใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวรไม่มีอะไรเป็นสาระแก่นสารใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างไม่มีแม้มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีเลยเราเห็นด้วยปัญญาของเรา ไม่ถึง100 ปีตายหมดแล้วเอาเลยไม่รู้ว่าเราจะตายตอนไหนอะ เอาตรงนี้แหละ นะถ้าเราไม่คิดไม่พิจารณาอย่างนี้เราจะพ้นทุกข์ไหมไม่มีทางพ้นทุกข์ นะ เราก็จะยึดมันต่อไป มีแต่ของเรามีแต่ของของเราทั้งนั้น ถ้าเราพิจารณาแม้ทำงานทั้งโลกเราก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นเราทำไปด้วย สติปัญญา ทุกอย่างไม่ว่าโลกหรือธรรม ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นเราทำไปด้วย มีสติมีปัญญาไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมนั่นแหละ ทาง ความฉลาด แหลมคมของเราอยู่ตรงนั้น ตรงที่เรามีปัญญาทำงานทางโลกเราก็มีปัญญาทำงานทางธรรมปัญญายิ่งแหลมยิ่งคมนั่นแหละคุ้มที่เราเกิดมา ไม่มีอะไรจะคุ้มเท่าตรงเนี้ย ใครจะเป็นยังไงก็ช่าง เราเนี่ยดูตัวเองว่ามันคุ้มไหม เรามีปัญญา มากไหม ทางโลกเรามีปัญญาไหมมี ทางธรรมเรามีปัญญาไหมมี เนี่ย นับวันไว้ ว่าวันไหนเราจะตาย ถ้าไม่ต้องนับวัน <coughs> คือให้พิจารณาว่าตื่นขึ้นมาตอนเช้าอ๋อ มันเรายังมีชีวิตอยู่ได้ ได้สร้างคุณงามความดีได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้ามันตายแล้ว นั่นคือไม่คุ้ม ฮะ ตื่นขึ้นมาโอ้เรายังมีชีวิตอยู่ได้สร้างคุณงามความดีต่อไป แต่ถ้าว่าวิบากกรรมมาตัดรอนก็แล้วเท่านั้นก็จบ เพราะฉะนั้นขณะที่เรามีกำลัง ได้ประพฤติปฏิบัติได้สร้างคุณงามความดีทำไปเถอะ ไม่ให้มันขัดมาขัดตอนเราจะเผลอเลอ ในวันหนึ่ง24 ชั่วโมงวันหนึ่งคือหนึ่ง24 ชั่วโมง เราจะใช้สติปัญญาพิจารณา ไม่ให้มันขัดว่าขัดตอนไม่ให้เสียเวลา ถ้าเรา ขี้เกียจขี้ค้าน เอาความโง่เขลาเบาปัญญาเข้ามา มันก็ตายทิ้งเปล่าๆเพราะเราจะต้องเดินไปสู่ตะเลงแกงคือความตายทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราเอาตรงนี้แหละมาสอนตัวเอง ถ้าเราไม่สอนตัวเองเราจะไม่ได้ดิบได้ดีอะไรเลยอันนี้เราต้องสอนตัวเองเราได้ยินคำสอนพระพุทธเจ้ามาแล้วสอนตัวเองทุกองค์ ที่เป็น พุทธสาวกพุทธสาวิกา ท่านจะสอนตัวเองทั้งหมด ท่านไม่ได้สอนใครสักวันสอนตัวเองจนหลุดพ้นรู้ทุกอย่างตามความจริงปล่อยได้หมดท่านถึง สามารถเมตตาบอกคนอื่นได้ อันสอนตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดพยายามเร่งเข้าสอนตัวเอง ให้มันก้าวถึงที่สุด ถ้ามันตายก่อนให้ ดูลมหายใจเจ้าของ ถ้ามันตายระหว่างลมเข้าลมออกลมเข้าแล้วมันไม่ออกมามันก็ตายลมออกแล้วไม่เข้ามันก็ตายให้ดูตรงนี้ตลอดเวลา ความเพียรเราจะแก้วกล้าสามารถขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะเราเห็นการเกิดดับอยู่ตลอดเวลาแล้ว นะ วันนี้แม่จะไปพักผ่อน พอธาตุขันธ์มันไม่ค่อยดี เท่าไหร่นะ พูดนิดเดียวก็พอ นะแต่ได้ประโยชน์นะวันนี้ <laughs> เนี่ยธาตุขันธ์มันไม่ดีถ้าไปทีไรเนี่ยมันลุกมัน อั้นปัสสาวะ <laughs> ไปทุกทีก็เปลี่ยนทุกทีอ่ะ <laughs> มันลุกมาไม่ได้คนนั้นเรานั่ง